สวัสดีค่ะ เกษตรอีสานบ้านทุ่งนะคะ ก็คือยายสิพามาเบิง หมักนะคะ เฮ็ดน้ำมัก มักข่ามักตะไคร้ แล้วก็ฝักคูณ อยู่นี่จะมีข่าตะไคร้ฝักคูณ แล้วก็ใบสะเดา ยูคาลิปตัส นะคะเฮ็ดน้ำมักยายเฮ็ดน้ำมักไว้ฉีดเพลี้ยฉีดแมลงนะคะ ก็ซื้อออกมาก็จะเป็นน้ำของเราก็จะเป็นจังซี่ละ น้ำสีส้มๆแดงๆ ใบสะเดาบานเฮาไว้แล้วค่ะ นี่ นี่ยายเฮ็ดน้ำมักไว้เดือนนึงแล้วปิดไว้แน่นๆ นี่ ปิดไว้แน่นๆ อันนี้ก็คือ น้ำ น้ำขี้เถ้า น้ำขี้เถ้านะคะ น้ำขี้เถ้ากับน้ำมัก ยายก็จะมาผสมกัน จะเอาไปฉีด จะเอาไปฉีดบักท่านเฮา จะไปฉีดพุทธซา บ่ให้นอนให้แมลงลงอะนะคะ นี่น้ำน้ำ นี่คือน้ำหมัก นี่คือน้ำขี้เถ้า นะ นี่ก็คือน้ำขี้เถ้า น้ำขี้เถ้าผสมกันไปเลย ให้มันเหม็นเหม็นไปเลยเข้มข้นไปเลย ก็จะมีอีกจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือปุ๋ย ปุ๋ยที่ยายเตรียมไว้ก็คือคนเฮานี่แหละเนาะกินแต่วิตามินก็บ่แม่นมันต้องกินครบอาหารครบห้าหมู่ พืชผักเฮาก็คือกัน ก็คือ ตัวนี้ก็คือบูมแปดแปดนะคะ ที่ที่สั่งมาชุดหนึ่งตัวนี้คือฮิวมิกฮิวมิกพัดนี่ จะไปบำรุงไปอัน เฮ็ดให้ดิน ปรับสภาพดินให้ดินร่วนซุยฮิวมิกฟาดนี่ ยายก็ผสมกันลงไปเลยกับตัวนี้ ผสมกันลงไปเลย นะ ทำให้ดินร่วนซุย นี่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  ประสิทธิภาพของเขาเจ้า ตามพืชเลย นี่แหละถ้าเป็นคนเฮาก็กินวิตามินไปนำเสริมวิตามินไปนำนี่แหละ พืชกะต้องการวิตามินไปนำ นี่นะคะ นี่ นี่ก็คือฮิวมิก นี่ก็คือบูมแปดแปด ตอนเป็นหมากจังสีดนี่เป็นดอกเร่งดอกเร่งหมากอีกประมาณสักห้าเดือน ค่อยสีดตัวนี้ นะคะยายสั่งมาใส่ลองเบิ่งว่ามันได้ผลส่ำใด มา ผสมเลย ผสมเลยค่ะ ผสมน้ำเลยค่ะ ทำทำลงไปเลย นี่ละน้ำมักที่ยายผสมแล้วอันนึงนี่ก็จะมาฉีด ฉีดอาทิตย์ละครั้ง ฉีดอาทิตย์ละครั้งเลยนะคะ ฉีดอาทิตย์ละครั้งเลยฉีดใส่ยอดที่นี่เลย ฉีดอาทิตย์ละครั้ง ฉีดใส่เรือนยอดเลย ฉีดใส่เรือนยอดเลย อาทิตย์ละครั้ง น้ำมักเครื่องฮิวมิกกับเครื่อง น้ำขี้เถ้านั่นแหละค่ะ มันก็จะเฮ็ดบ่ให้มีเพลี้ยมีหยัง ไม่มีเพลี้ยไฟไรแดงนี่ยายก็จะเฮ็ดจังซี่ล่ะ ฉีด ฉีดฉีดฉีด ฉีดอาทิตย์ละครั้ง นี่ จะเฮ็ดให้ต้นสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีเพลี้ย ไม่มีเพลี้ยไฟไรแดงไม่มีหยัง น้ำขี้เถ้า น้ำขี้เถ้าแล้วก็น้ำมักเท่านั้นละที่เขามักไว้อะนะ ก็ฮิวมิกพาร์ทบำรุงดินนี่ ปรับสภาพดินนี่ จริงๆมันก็ คือคนเท่านี่ละมันต้องกินอาหารพืช ผักนานาชนิดหลายอย่างให้มันแข็งแรง ฉีดยามแมลงจังซี่นะคะ เพราะว่ายามแมลงจังซี่ก็เฮ็ดให้ใบชุ่มชื้นกินน้ำได้ นี่ต้นของเขา ฉีดอย่างนี้ อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งเลย อาทิตย์ละครั้งเลย ไปเลย เรือนยอดไปเลย บำรุงดิน เดินยอดไปเลย จะบ่มีสารพิษนะคะใส่ธรรมชาติของเฮาเนาะ ใบสะเดาข่าตะไคร้ แล้วก็ใบ ยูคาลิปตัส ฝักคูณ มาผสมกัน ฝักคูณ หาได้ตามพื้นบ้านเฮานะคะใส่เป็นประโยชน์ ยายน่ะบ่มักสารพิษ แม้แต่ยาฆ่าหญ้ายายก็บ่ใช้แต่ใดมาแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะมี มันจะฝังฤทธิ์อยู่ในดินนะ ฉีดยาฆ่าหญ้านี่เศร้าหาปีก็บ่จืด กินก็เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายของเฮานะคะ เฮาต้องใช้ธรรมชาติ ยายน่ะบ่ใช้สารพิษ ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้เลยเสียเอา ยาฆ่าหญ้านั่นฝังอยู่ในดินนั่น ยี่สิบห้าปี พืชผักเฮาก็ดูดกินยาฆ่าหญ้าและถ้าเฮาใส่ยาฆ่าหญ้า อันนี้คือไม่ใช้ไม่ใช้สารเคมี แต่จะใส่จังสีไปตลอดให้มันเป็นหมากได้เก็บผลเก็บหน่วยพุ่นล่ะพี่น้อง ยายจะบ่ใส่สารพิษเลยจะบ่ใส่สารเคมีเลยเด้ จะเอาน้ำหมักนี่แหละฉีด กินก็จังปลอดภัยไร้กังวล ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายเฮา นี่ไม่เป็นพิษต่อร่างกาย เดินยอดไปเลยเดินยอดไปเลย อืม เดินยอดไปเลย นี่เดินยอดไปเลย ต้นนี้เหรียญทองค่ะต้นนี้เหรียญทอง ต้นนี้เหรียญทอง ต้นนี้เหรียญทอง ต้นนี้แสงทอง ต้นนี้แสงทอง แต่ลำต้นต้นนี้แสงทอง ทอง ต้นนี้ก็แสงทอง น้ำขี้เถ้าเฮ้าจ้า น้ำขี้เถ้า น้ำขี้เถ้า น้ำขี้เถ้าค่ะ น้ำขี้เถ้า น้ำหมัก ต้นนี้เหรียญทองอีกแล้ว ต้นนี้เหรียญทอง สวยมากเลย ต้นนี้เหรียญทอง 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 ต้นนี้แสงทอง อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละเทื่อ ฉีดอาทิตย์ละเทื่อค่ะ ไม่ได้ฉีดดู อาทิตย์ละเทื่อ เทื่อ ต้นนี้ก็เหรียญทอง เฮ้ยมายืนบ้างด้วยนี่ มายืนบ้างด้วยนี่ โค้มโหนยิ้มล่ะ อ่ะยืนตรงๆนี่ยืนตรงๆนี่นี่มาแทกับต้นมาทันนี่ อ้าวอย่าก้มสิคะอย่าก้มอย่าก้มโอ้ เพียงตา เพียงตาหนูยิ้มแล้ว